เปิดโอกาสนะครับจริงๆเป็นการเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกของ ดิฟแฟลม ประเทศไทยนะครับก็มีน้องบิวกิ้น พุฒิพงศ์นะครับได้ให้เกียรติมาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของเรานะครับก็วันนี้ดีใจมากๆที่มีแฟนคลับทุกคนนะครับแล้วก็ชาว B-Side ทั้งหลายนะครับที่มาเข้าร่วมงานกับทาง ดิฟแฟลม แล้วก็ทางคุณบิวกิ้นด้วยครับ
ครับเป็นอะไรครับเป็นลูกอมหรืออะไรครับ
ตัว ดิฟแฟลม เองนะครับเป็นยาอมบรรเทาการเจ็บคอจากการติดเชื้อนะครับก็คิดว่าเจ็บคอต้อง ดิฟแฟลม ครับ
แล้วมีรสชาติอะไรบ้าง
ก็ ดิฟแฟลม นะครับมีทั้งหมดอยู่3รสชาตินะครับตัวแรกก็เป็นรส Honey and Lemon นะครับตัวที่2เป็นรสส้มผสมวิตามินซีนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายกล่องสีแดงจะเป็นรส Wild Berry ครับ
ครับวันนี้มีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ครับทำไมถึงเลือกเป็น
ก็วันนี้ก็จริงๆก็ดีใจนะครับที่ได้ร่วมงานกับทาง น้องบิวกิ้นนะครับจริงๆเมื่อกี้พูดบนเวทีไปแล้วด้วยว่าทางเราเนี่ยจริงๆเลือกคุณบิวกิ้นมานะครับเพราะว่าน้องบิวกิ้นเองเนี่ยเป็นคนที่สามารถ represent ของแบรนด์ ดิฟแฟลม ได้ดีที่สุดนะครับในฐานะทั้งเป็นนักแสดงนะครับแล้วก็ในฐานะของเป็นตัวศิลปินเองนะครับแล้วก็น้องเป็นคนเป็นตัวแทนของทุกคนนะครับที่ใช้เสียงอย่างมั่นใจในทุกๆวันนะครับ
ครับถามบิวกิ้นบ้างครับรู้สึกไงบ้างครับวันนี้ครับ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นนะเพราะจริงๆแล้วตอนที่เราถ่ายทำตัว ทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นงานอีกหนึ่งงานที่น่าตื่นเต้นอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วทาง ดิฟแฟลม เองอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างตอบโจทย์ชีวิตจริงๆในทุกๆวันอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่พี่บอกคือผมใช้เสียงเยอะทั้ง ร้องเพลงหรือว่าการพูดคุยหรือหมายถึงว่าทำอะไรต่างๆในแต่ละวันอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่จริงๆแล้วทำให้เราใช้เสียงได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราเหมือนก็มีชีวิตที่ดีขึ้น
สำหรับสามรสชาตินี้ตัวบิวกิ้นเองชอบรสชาติไหน
ชอบ honey lemon ครับชอบ honey lemon ครับแต่จริงๆแล้วก็จริงๆแล้วมีโอกาส ได้ลองทานทั้งสามรสชาติอะไรอย่างเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วก็ชอบทั้งหมดแต่หมายถึงว่าถ้าก็รู้สึกว่าทานทุกวันก็จะเป็น honey lemon ที่มันเข้าใจง่ายเข้าถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ยอันอื่นๆก็อาจจะเป็นอีก mood หนึ่งในแต่ละวันที่สลับจริงๆสลับไปสลับมา
ผู้บริหารครับกลุ่มเป้าหมายครับเป็นใครบ้าง
กลุ่มเป้าหมายนะครับก็จะเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างจะ active นิดนึงนะครับแล้วก็จะพร้อมที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรคในชีวิตประจำวันได้นะครับกลุ่มบุคคลเหล่านี้ก็จะไม่สามารถปล่อยให้อาการเจ็บคอนะครับมาเป็นสิ่งที่รบกวนเราให้สามารถให้เราได้เต็มที่กับทุกๆวันนะครับ
ช่องทางการจำหน่ายครับ
ช่องทางการจำหน่ายนะครับก็ตัว ดิฟแฟลม ยาอมบรรเทาการเจ็บคอจากการติดเชื้อทั้ง3รสชาตินะครับก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศเลยครับ
ครับฝากเชิญชวนหน่อยครับ
ก็ฝากติดตามผลงานของตัวน้องบิวกิ้นเองนะครับแล้วก็ติดตามของตัว ดิฟแฟลม เองนะครับในเว็บไซต์ difflam.in.th นะครับแล้วก็ยังไงก็รอติดตามกิจกรรมดีๆจากทางแบรนด์นะครับที่จะมามอบให้กับแฟนคลับแล้วก็มอบกับทุกคนเรื่อยๆนะครับ
ครับให้บิวกิ้นฝาก
ครับก็ยังไงฝาก ดิฟแฟลมด้วยนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องคอหรือเสียงของเรามันเป็นสิ่งสำคัญกับการใช้ชีวิตจริงๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าวันหนึ่งวันที่เรา เสียงแหบหรือไม่มีเสียงจะพูดอะไรเงี้ยมันจะเป็นวันที่น่าหงุดหงิดมากๆสำหรับทุกคนเลยไงทุกคนเหมือนกับว่า อย่าลืมนึกถึงดิฟแฟลมเวลาที่เจ็บคอครับ
ครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอถ่ายภาพเลยนะครับ
ขอ